สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai แรมโบ้ไล่โอ๊คกลับไปดูยุคพ่อแมวอาปู พัฒนาอะไรบ้าง นอกจากหาเงินทอนช่วยครอบครัวพ้นผิด แรมโบ้ถามกลับโอ๊คร่ำรวยมาจากเงินบริสุทธิ์หรือเงินบาปที่โกงประชาชนมา ก่อนจะว่าใครไม่คิดจะพัฒนาประเทศเพื่อคนยากคนจน ย้อนกลับไปดูผลงานพ่อและอาปูก่อนว่าทำเพื่อคนไทยหรือไม่ มีแต่หาเงินทอนจากเมกะโปรเจกต์จำนำข้าวแล้วทุจริต และนิรโทษกรรมสุดซอยช่วยคนในครอบครัว เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงนายพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คบุตรชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ใจคอลุงไม่คิดจะพัฒนาประเทศเพื่อคนยากคนจนมั่งเลยหรือ โดยนายเสกสกลย้ำว่า หากนายพานทองแท้มองในข้อเท็จจริง ไม่ใช่คนเห็นต่าง จะรู้ว่านายกและรัฐบาลได้แก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศไปได้มากน้อยเพียงใดแล้ว และยังได้วางอนาคตไว้ให้ประเทศแล้ว ซึ่งตนเองมองว่าทำได้มากกว่ารัฐบาลสมัยนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสียอีก นายเสกสกลยังมองว่าในขณะที่นายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายก ประเทศไม่ได้มีการพัฒนามากนัก ก็เพราะว่ามัวแต่เอาเวลาคิดจะทำอย่างไรเพื่อจะได้ช่วยล้างมลทิน และเอาพี่ชายตนเองกลับประเทศให้ได้ จนลืมนึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศ ขณะเดียวกันยังปล่อยให้มีการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว จนทำให้ชาวนาผูกคอตายไปแล้วหลายคน ก่อนที่นายพานทองแท้จะออกมากล่าวหาตำหนิใครนั้น ควรย้อนมองดูตัวเองพ่อและอาตัวเองก่อนว่าได้แก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศอะไรไปบ้าง เพราะที่ผ่านมาประชาชนเขายังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลย ที่เห็นชัดคืออยากออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย จนคนเป็นแสนเป็นล้านคนทั้งประเทศทนไม่ไหวออกมาขับไล่ ถามว่าแบบนี้ได้ทำเพื่อคนทั้งประเทศหรือไม่ อยากบอกว่าพี่แรมโบ้เคยอยู่ทั้งรัฐบาลคุณพ่อและรัฐบาลคุณอาของโอ๊คและทราบว่ามีแผนการแสวงหาเงินทอนจากอภิมหาโปรเจกต์ต่างๆอย่างไร เพื่อให้ครอบครัวร่ำรวยเอาร่ำรวยเอา ถ้าโอ๊คอยากรู้ว่างๆแวะมาคุยส่วนตัวกับพี่แรมโบ้จะเล่ารายละเอียดให้ฟัง พี่ไม่อยากเล่าออกสื่อ เดี๋ยวจะมีคนเสียหายหน้าแตกยับเยินไปมากกว่านี้ ทางที่ดีโอ๊คหยุดพูดมากจะดีกว่า ยิ่งพูดมากมันจะเข้าตัวคุณพ่อและเหล่าคุณอาทั้งหลาย ส่วนนายกประยุทธ์นั้นยังไม่มีประวัติขี้โกงเลยสักนิด เพราะไม่คิดหากินหาเงินทอนหรือหาผลประโยชน์จากอภิมหาโปรเจกต์โดยการออกกฎหมายเพื่อเอื้อธุรกิจตัวเอง หรือแสวงหาเงินทอนจากโครงการรับจำนำข้าว เหมือนผู้นำบางคนจนรัฐมนตรีสมุนบริวารลิ่วล้อต้องติดคุกติดตารางจากคดีไปหลายคน โอ๊คอย่าแกล้งลืมสิครับว่าโอ๊คร่ำรวยสุขสบายมาจนถึงทุกวันนี้ ได้เงินทองมากมายมาจากไหน ได้จากเงินบริสุทธิ์หรือเงินบาป โอ๊คใช้จ่ายอย่างสุขสบาย แต่คนจนที่ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ เขาลำบากมากเลยนะ โอ๊คไม่กลัวคนยากคนจนเหล่านั้น เขาสาปแช่งครอบครัวโอ๊คให้มีอันเป็นไปเลยหรือครับ นายเสกสกลกล่าวในที่สุด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ